สวัสดีครับเพื่อน เราเจอกับคุณเพิ่งหัดเล่นนะครับ เพิ่งหัดเล่นยิงป้าเอา ส่วนใหญ่พวกที่ตั้งชื่อว่าเพิ่งหัดเล่นนะครับ แม่งจะเล่นโคตรเทพเลยแบบเล่นเก่งมาก นะครับผม ตาเราเหรอ หรือว่าตาเขา ตาเขานี่หว่า ไป ดันไป นะครับผม ครับผม ไปครับผม อ่า ดันขึ้นไปเลย อืม ไปครับ พาไป เขากินตัดเลยนะครับ เรากินบ้าง โอเค เอ่อ เราดันตัวนี้ โอเค มาเขาจะลงมาแล้วนะครับ เรากินไปเลยดีกว่า ตัดปัญหาครับผม ไป ขึ้นบ้าง ไป โคนเราไป ทำไร ดันขึ้นไปครับ ป้องกันไว้ก่อน โอเค อ่า อย่างนี้ขอบคุณเลยครับผม งี้เราได้แท่นเลย โอเค เดี๋ยวดูว่าเขามาเขาจะซิกแซกยังไงได้บ้างนะครับ เราดันตัวนี้ขึ้นไปก่อน แบบอุดไปเลยครับ อืม ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเลยครับ อืม เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอโคนเขาเผลอนะท่านผู้ชม นะเขารู้ละ ดันขึ้นไปเลยดีกว่า เฮ้ย เอาว่ะ เอ่อ ไงดีท่านผู้ชม เรากินตัวนี้ได้ไหม หรือว่าเรากินตัวนู้น เฮ้ย เรา เรางี้ดีกว่าท่านผู้ชม เรา เรา เรารู้สึกว่าเราเจอแผนชั่วเขาละ กินเรือเขาดีกว่า เฮ้ย พี่ ผมกินเรือพี่นะ กินลุกด้วยนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนดีกว่า เรากินตัวโคนฟรีก่อนดีกว่า ลุกเข้าไปครับผม แล้วก็ถอยมา จะกินมาครับ อ่า โอเค ลงล็อก ลงล็อก นี้ลงล็อก แทงขึ้นไป กินเลย ดันขึ้นไป เฮ้ย เดี๋ยวพี่ลืมเปล่าว่าผมมีม้าอยู่อะ โอ้โห พี่กินแหลกเลยเว้ย คุณสปรินเตอร์ ไป เล่นกัน เล่นกัน เล่นกันนะครับ ไปครับผม ไป ไป ซ้อนไปเลย ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป กินเข้าไป ทำไร ไปตัวครับม้า ไปครับม้า อืม กินครับผม ไปเลยครับ ลากไปเลย ได้แบบเปิดเบี้ยอะไรด้วย ไม่ยอมแลกเว้ยกิน ไป โคนไป อืม ดันไปครับ มาเขาจะกินแล้วว่า มา กิน กิน กินมา โอเค ไป ไล่เรือนะครับ ไล่เรือ เดี๋ยวเรือเราจะออกแล้ว ไปแล้ว เรือเราออกแล้ว ใช่ ไอ้เบี้ยตัวนี้ปล่อยให้มันเป็นตัวเบี้ยสกัดทับไปเลยนะครับ แบบ ลงมาเขากระโดดลงยากแน่นอน โอเค ดันขึ้นไป โอเค อ่า เดี๋ยว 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 มาไปครับผม มาไป ไปครับผม น่าจะโดนทิ่มนะ ผมเดา เรากำลังดูว่าเรากำลังจะล้อมยังไงอยู่ เดี๋ยวเราจะลุกแรกต่อคนไปเลยครับ เขารู้ว่ะ ไป เราดันขึ้นไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาเรือเรือออกอีกลำนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือแบบว่าเดี๋ยวเอาเม็ดขึ้น อ่า โอเค ไปเอาเม็ดขึ้นครับ เรือเขาเยอะเว้ย เราต้องแกะออกบ้าง อืม ไปครับผม อืม ดีไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองดู ถ้าเราม้ามันเกะกะ เราลุกไม่ได้ เพราะว่าม้าเขาเกะกะ อ่ะ เรากระโดดมันตรงนี้ดีกว่า ดูว่าจะยังไงนะครับ ไล่เรือไปก่อน นิดนึง อืม เขาไม่กินตัวนี้ อ่ะ เราขยับมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวรอ รอให้มาเขากระโดดลงมานะครับ กินครับผมกิน กินมาครับ กินมา ทำไร เราก็กินก่อนดิ โอเค อันนี้อันตรายนะครับ เขาสามารถเปิดลุกเราได้ ก็คือเอาม้ากิน แล้วก็ลุกเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองและทรัพย์สิน เราซ้อนเรือไว้ก่อนครับท่านผู้ชม โอเค ไป เอามาปิดก่อน แล้วก็พร้อมกับไล่เรือนะครับ จะดูว่าเรือเขาจะหนีไปไหน เรือเขาหนีไปตานั้นวะ เรือเขาหนีไปตาผิดหรือเปล่า เหมือนเรือเขาจะหนีไปตาผิดนะ โอเค กินครับผม กิน อืม เขากินตัวนั้นว่ะ ลุกดีไหม เออ ลุกไปเลยดีกว่า ลุกครับผม โอเค ไปกินเบี้ยดีกว่า อือฮึอือฮึอือฮึ ล็อกคอดีกว่า ล็อกคอคุณครับผม โอเคไปดีครับอยู่ทำไม ถอยลงมาเรียบๆ อืมเขาจะกิน ตัวนี้พี่เหรอไปครับไม่ให้กิน อืม ถอยมาเรียบๆครับ น่ะมากินม้าพี่แทนไป อืม ไปดีกว่า ไม่ให้กินครับผม โดดตามนั้นโอเคไม่ให้กินอ่ะ ดีๆนะเฟรเรือมาเราจะกระโดดจึกแซกเรากินไปก่อนครับผม อืม โอเค ไปแล้วก็ไปคุมเชิงเหมือนเดิม อืม เนี่ยเราลุกตัวนี้ไปก่อนดีกว่า อืมเขาดันไปตรงนั้นนะครับ โอเคไปเราลุกตัวนี้ อืมโอเคไปเราดันดีกว่า ดันเต็มไงโอ้ แต่เราต้องดูนะครับว่าเขาจะกินตัวนี้เราได้บ้างยังไงบ้าง โอเค อืม ถ้าเรากิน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 อ่ะกินไปเลยกินไปเลย เราหงายดีกว่าหงายครับผม ไป เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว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  เขาจะทำอะไรเราเนี่ย เราปิดแม่งเลยดีกว่า ปิดเรือครับ ขังเรือ ขังเรือ ทำการขังเรือ ขังเรือ เรียบร้อย เรือโดนขัง โอเค ยื่นมาทางนี้ดีกว่าท่านผู้ชม <coughs> คือเรือเขาหนีไม่ได้ไง ประมาณนั้น อ่ะ เราลุกไปก่อนหนึ่งดอก โอเค กินครับผม พร้อมกับไล่เรือไปด้วย อืม นะ นั่นแหละกับดัก มันคือกับดักสุดๆ ลูกกินเรือ กินเข้าไป น่าจะแพ้แล้ว โอเค ขอบคุณครับ